จงหาค่า x จงหา x เอ๋ ทำยังไงเนี่ย ดูไม่ออกเลยดูนี่ ล็อกสองล็อกห้าฐานสองล็อกสามฐานห้า สองฐานสามแล้วก็แปลงมาเป็นนี้ แล้วก็เป็นนี้ ทำได้ยังไงกันเนี่ย อือฮึ อ่าลองคิดดูก่อน มีเรื่องหนึ่งที่อยากสอนเหมือนกฎลูกโซ่เรื่องการเปลี่ยนฐานนะครับ ว่า อยากสอนเรื่องนี้ก่อนนิดนึง A กี่ครั้งใน B คูณกับ B กี่ครั้งใน C กับ A กี่ครั้งใน C จริงๆมันคือการเปลี่ยนฐานนะครับสูตรนี้ มันมาจากไอ้ไอ้ จริงๆดั้งเดิมของมันคือมัน มองได้ทั้งสองแบบ เหมือนสูตรเปลี่ยนฐาน ถูกไหม ใช่ข้างบน C ข้างบน C ข้างล่าง B ข้างล่าง B และฐาน A เป็นฐาน A หมดนะ คือ เนี่ย มันพูดง่ายๆเลย A มีกี่ครั้งใน B ก็คือ A กำลัง x ใช่ แล้วถ้า B มีกี่ครั้งใน C ก็คือ B กำลัง y ใช่ไหมก็เป็น A กำลัง x y เลยได้ไหมเพราะ B กำลัง y เท่ากับ B เท่ากับ A กำลัง x A กำลัง x y เลยดังนั้น ก็จะทำให้รู้ว่า A มีกี่ครั้งใน C ได้เหมือนกันกฎลูกโซ่แล้วกฎลูกโซ่นี้สามารถ สูตรเปลี่ยนฐานนี้นะครับมันสามารถใช้ต่อไปได้เรื่อยเลย ไป C คูณกับ C ไป D คูณกับ D ไป E หรือคูณกับ E ไป F ก็เป็น log ของ A ไป F ได้เลย ก็คือมี A กี่ครั้งใน F นั่นเองเพราะ A กี่ครั้งใน B แล้ว B มันก็ไปมีสัมพันธ์กี่ครั้งใน C C มีกี่ครั้งใน D D มีกี่ครั้งใน E E กี่ครั้งใน F มันก็สามารถต่อกันไปเรื่อยๆ A มีกี่ครั้งใน F เลยก็ได้ นะครับเหมือนกฎลูกโซ่เลยเนี่ยแบบยาวๆเฟื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่เปลี่ยนฐานแล้ว เป็นแบบยิงพวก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 ออกมาเลยเอา แล้วครูพูดทำไมเนี่ย ครูพูดก็ต้องใช้สิครับ เออเนี่ย นักเรียนทำได้ไหมข้อนี้หา x ดูสิ ถ้ามัวแต่ว่าหาอยู่ว่า ไอ้นี่คือเท่าไหร่นี่คือเท่าไหร่นี่คือเท่าไหร่ ออกมาเป็นตัวเลขอะ แล้วก็ หากำลังสาม สมบูรณ์อะไรประมาณนี้ ก็มันหาไม่ออกอะ ถ้ามัวแต่หาตัวเลขนี้อยู่นี่ก็ เห็นไหม ดูดีสองไปห้าห้ามีสามสาม เอ๊ะวนกลับมาต่อเอาไว้ แต่มันไม่ได้มาคูณกันมันบวกกัน สองไอ้นี้แทนที่จะ สามไปสองนี่สองกลับมาเป็นสามกลับกันอีกสามสองนี่สองสาม สามห้าห้าสองอ้าวอะไรของมันเนี่ย ข้อนี้ทำยังไงดี ใครก็ได้ช่วยกูที เราให้ของเขาเป็น A ให้เขาชื่อ B ให้เขาชื่อ C เลยนะครับ แล้วเนี่ยล็อกสอง สามเนี่ย มีความสัมพันธ์กับ A B C ไหม เราเริ่มทำแล้วนะครับเราให้ในชื่อ A ชื่อ B นี่ชื่อ C ล็อกสอง สามมีความสัมพันธ์กับ A B C ไหม ดูสิ มีนะครับ คือ ล็อกสอง ห้ากับล็อกห้า สามเนี่ยมันเป็นล็อกสอง สามได้ เนี่ยกดลูกโซ่เนี่ย นะ ล็อกสาม ห้าก็เป็น C นะเป็นล็อกสาม สอง คูณกับ ล็อกสอง ห้า อันเนี้ย อันเนี้ย ล็อกห้า สองคือห้าไปสองใช่ไหมก็เป็น ล็อกห้า สามกับล็อกสาม สองอะไรประมาณเนี้ยครับ นี่เห็นไหมแปลงได้ ไอตัวนี้ล็อกสอง ห้าคือ A ล็อกห้า สามคือ B คือ A คูณ B ล็อก สาม สองคือ C สอง ห้าคือ A ล็อกสาม ห้าคือ B สอง สามคือ C เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วหนึ่งนี่คืออะไรอ่ะ นักเรียนเดาดู มันน่าจะเป็นอย่างนี้ไหม สอง ห้า ห้า สาม สาม สองวนกลับมาที่เดิม สอง ห้า ห้า สาม สาม สองก็คือล็อกสอง สองนั่นเอง อ่าได้ไหมก็คือ A B C สรุปคือคือ A B C เฮ้ย อยู่ในรูปนี้เลยรูปที่สวยงาม ครูครูเคยได้ยินมีคนก็บอกว่าเป็น อะไรกฎของวีดอะไรเนี่ยนะครับครูไม่ไม่เคยได้ยินชื่อเขานะครับแต่ว่า เขาบอกว่า เดี๋ยวครูพูดให้ฟังนิดนึงนะ กฎของวีดอะไรเนี่ย เขาบอกว่า ถ้านักเรียนเจอ A บวก B บวก C นะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ บวก A B บวก B C บวก C A เท่ากับ บวก A B C เท่ากับศูนย์ถ้านักเรียนเจออะไรที่อยู่ในรูปอย่างเนี้ย อันนี้เดี๋ยวครูบอกนิดนึงนะอันนี้จะเครื่องหมายจะเป็นอย่างนี้บวกลบบวกลบจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นลบ ครูจะ ทำไมก่อน ยังไงดีนะ เอ่อเขียนตรงนี้ลบอ่ะ ลบ บวกแล้วก็ลบ นักเรียนเจอในรูปแบบเนี้ย เนี่ยต้องสลับนะ ด้านหน้าเป็นบวกบวกลบบวกลบเท่ากับศูนย์คำตอบของมันจะเป็น x ลบ a x ลบ b x ลบ c เท่ากับศูนย์คำตอบมันก็คือ x เท่ากับ a b c ดังนั้นข้อนี้ ข้อนี้ใครทำผิด <laughs> กูควรจะตั้งยังไงกูควรจะตั้งให้ตรงนี้เป็น a b c ใช่ไหม <laughs> มันจะได้เป็น คือ x กำลังสามย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นลบของล็อก สามสองสามห้าห้าสองเอา จะได้เป็นรูปอย่างนี้ครูก็ตั้งตั้งชื่อใหม่นะครับขอโทษทีนะครับ ครูตั้งชื่อตรงนี้แต่ว่าคำตอบคือตัวนี้ ครูตั้งใหม่นะตรงนี้คือ a นักเรียนดูทันไหม ตรงนี้ก็เป็น เอาครูตั้งใหม่ตรงนี้ก็เป็น a คูณกับ b ตรงนี้ก็เป็น ab ครูสลับตำแหน่งกันแล้ว ตรงนี้ก็เป็นห้าสามก็เป็น ห้าสองกับสาม ห้าสองกับสองสามนั้น ซี เอ ตรงนี้ก็เป็น สามสองก็คือมีตรงนี้มีสามก็ไปสองก็เป็น บี ซี อ่าคุณตั้งใหม่ได้แล้วเห็นไหมคุณขี้โกงไหมให้ที่สมมตินี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้ C ตรงนี้จะกลายเป็น A B B C C A อะไรเงี้ย A จะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ จากโจทย์ก็คือ ย้ายฝั่งนี้ให้มาเป็นลบก็เป็นลบของ ล็อกสองสามบวก ล็อกสามห้า บวกล็อกห้าสอง ล็อก x กำลังสองอันนี้ก็เป็นบวกเฉยๆเลย บวกกับ ก็เป็น เอ บี ไง จริงๆ บวกล็อกห้าสาม บวกล็อก อันนี้ย้ายไปฝั่งนู้นก็เป็นลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เหมือนไหมครับเหมือนไหมตรงนี้ก็เป็น A B C เอาเป็น A A ใหญ่นะ A B C นี่ก็เป็น A B C A กูอยากเขียน A C แล้วก็ B C นะกูไม่ชอบวงวง แบบเป็นไซคลิกอย่างนี้นะกูไม่ชอบ กูชอบเป็นแบบเรียงตามตามลำดับอะ A C A B A C B C อะไรเงี้ย กูชอบแบบเรียงตามลำดับ คนก็ชอบไซคลิกแต่กูไม่ชอบไซคลิก ก็นี้เป็น A B C ตรงนี้ก็เป็น A B C แล้วก็ลบกับ A B C อ่า เหมือนเลย เหมือนเลยดังนั้นตอบเลย นี่คือ A B C เลยนะ ตอบ x เท่ากับ A B C ไง ตอบ x เท่ากับ ล็อกสอง สาม เอ้ยแล้วก็ ล็อกห้า สามแล้วก็ ล็อกสอง ห้า นั่นเองคำตอบคำตอบอยู่ฝั่งนี้นะใครไปตอบฝั่งนี้ก็ผิดนะ เพราะมันห้าสองกับ สองห้ามันคนละอันกันนะ ตอบอันนี้ครับตอบอันนี้ตอบอันนี้ ตอบที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ โอเคจบแล้วข้อนี้แต่ว่า ไอไอสูตรในวีดวีดอันนี้ วีดเนี่ยครูอยากอยากอธิบายอ่ะอยากอธิบาย นะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงอยากอธิบายจริงๆนะ เนี่ยกดเห็นไหมล็อกก็มีกฎลูกโซ่เลยนะครับ กฎลูกโซ่คือกฎต่อเนื่องคูณกันต่อเนื่องแล้วมัน ก็ได้ด้วยนะ มันมาจาก สูตรเปลี่ยนฐานนั่นแหละครับ ไอ้ตรง นี้จบจบแล้วนะครับกูอยากทำตรงนี้ที่ว่า คือมอต้นเขาชอบออกกัน เราเอา x ลบ a คูณกับ x ลบ b มีความหมายว่าอะไร มีความหมายว่า x กำลังสองลบ x x x ลบลบ xb ลบ bx แล้วกัน ลบ ax บวก ab เท่ากับศูนย์ เราจะได้เป็น x กับสองลบ a บวก bx บวก ab เท่ากับศูนย์ใช่ไหม มันจะเป็นรูปแบบ อย่างนี้นะฟังดีๆนะ ตัวถัดมาจะเป็นแค่ตัวเดียว a เอาคำตอบมารวมกันแล้วคำตอบมาคูณกันและถ้าเราคูณให้เป็น x ลบ a ลบ x ลบ b ลบ c ด้วย เอา x ลบ a ลบ x ลบ b x ลบ c แล้วทำต่อนะเท่ากับศูนย์ ก็คือเอาพจน์เนี้ยมาคูณด้วย x ลบ c เท่ากับเท่าไหร่ ทำไปเรื่อยๆนะ เอาพจน์นี้พจน์นี้พจน์นี้ เอาที่สำเร็จรูปแล้ว มาคูณกับ x ลบ c แล้วกระจายรูปดู เขาเรียกว่า สูตรของวีดอะไรเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะมีโจทย์ออกโจทย์ออกประมาณเนี้ย ให้ให้มันเป็นตัวเลขแล้วเราก็จะได้ความสัมพันธ์ของคำตอบว่า ตัวนี้คือคำตอบคูณกันตัวนี้คือคำตอบ บวกกัน เราเนี่ยลองคูณก่อน มันมันเอาไปใช้ได้สูตรของวีดอะไรเนี่ย อันนี้ครู อยากกระจาย ดูเห็นโครงสร้างใน เดี๋ยวนะ เอา x คูณ x กำลังสองนะ ก็เท่ากับ x กำลังสามลบ a บวก b x กำลังสอง บวก a b x แล้วลบ c เนี่ยครูจะคูณไปด้านหน้านะเป็นลบ c x กำลังสองนะ ครูจะเขียนฝั่งนี้นะ ลบ c x กำลังสอง คือเขียนมาบวกกันนะลบ c x กำลังสองกับลบ c คูณกับลบลบก็เป็นบวกใช่ไหม ก็เป็น ac ab ก็ x แล้วลบ c ก็เป็น ลบ abc รวมร่างกันก็เป็น รวมร่างกันเป็น x กำลังสาม ลบ a บวก b บวก c เห็นไหมมันเรียงกันเป๊ะๆเลย แล้วก็บวก อันนี้สองตัวเห็นไหม a b a c ดูดีๆนี่ นี่ตัว c หรือเปล่า ดูดีๆลบ b c กับลบ b c บวก b c โอเค เป็น อย่าให้ครูมั่วนะครับ ครูมั่วเก่งนะ ลบ ab เอ๊ะ ลบคูณ ลบได้บวกมานะโอเค นักเรียนเห็นไหมว่ามันเป็น บวกลบบวกลบเท่ากับศูนย์อ่าไปต่อทำต่อไหมทำต่อ แล้วถ้าเอา x ลบ a คูณกับ x ลบ b คูณกับ x ลบ c แล้วเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ x ลบ d เข้ามา ก็เอาตัวนี้ อันนี้คือถึง x ลบ a ลบ b ก็คือเอาชุดนี้ มาคูณ คูณเลยนะ คูณเลยได้ไหม กูคูณเลยนะเอา x ลบ d มาคูณตัวนี้เลยนะเอา x คูณก่อนก็เป็น x กำลังสี่ ลบ a บวก b บวก c x กำลังสาม คือคูณคือคูณด้วย x x ลบ d นักเรียนฟังเข้าใจนะอันนี้คูณด้วย x ก่อน แล้วคูณด้วยลบ d ทั้งชุดทีหลังนะ บวก a b b อะไรนั่นนะกูจำไม่ได้ <laughs> a b a c บวก b c x ลบ a เอ้ยคูณได้ยังเนี่ยเออยังไม่ได้คูณอ่ะลบ a b c x แล้วคูณกับลบ d อ่ะมาถึงลบ d ใส่เข้ามาแล้ว ก็เป็นตีนิดนึงเอาลบ d เข้ามาด้วย ลบ d คูณกับ x กำลังสามได้ ลบ d x กำลังสาม คือนี่คือยังเขียนไม่จบแต่ว่าคือยังบวกกันอีกนะแต่กูมาเขียนให้มันตรงกันเพื่อความง่าย ลบ a คูณกับลบ d ก็เป็น บวก a d b d c d x กำลังสอง แล้วก็ ลบ d คูณกับตัวนี้ ใช่ไหม ก็เป็นลบ a b d a c d เออเดี๋ยวเดี๋ยวครูใส่อย่างนี้ได้นะนักเรียนดูออกนะ B C D แล้วก็ ลบลบ A B C คูณกับลบ D ก็เป็นบวก A B C D ดังนั้นสูตรของมันรวมกันก็เลยเป็น x กำลังสี่ลบกับ a บวก b บวก c บวก d สามบวก a b a c b a b a c a d นะครูจะเขียนเรียงตามลำดับที่ครูชอบพูดนะ A ขึ้นก่อนแล้ว B C D ตามหลัง แบบเนี้ยแบบนี้ที่ครูชอบเลือกอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกที่ครูเคยสอนน่ะตอนประถมอ่ะตอนหน้าหน้าไม่ใช่ตอนประถม ครับ ก็คือเลือกให้ครบทุกกรณี A B A C A D ถึงไหนแล้วเนี่ย A B A C แล้วก็ B C B D แล้วก็บวก C D ครบหกตัวแล้วใช่ไหม ถ้าใครจำไบโนเมียลได้ก็จะรู้ว่าตรงเนี้ย หนึ่งสี่หกสี่หนึ่ง ของปาสคาลใช่ไหม อันนี้ก็มี A B C A B D A C D อะไรเนี่ย แล้วก็ ครูเรียงก่อนนะครูชอบเรียงนะ A B C A B D A ครบแล้วก็เป็น A ต่อไปย้าย B บ้าง B A C D ต่อไปขึ้นหน้าได้ครบแล้วใช่ไหม บวก B B บ้าง B C D B ขึ้นหน้า นักเรียนฟังที่ครูพูดหรือเปล่าเนี่ยว่าครูเลือกยังไง ถ้าเป็นสามตัว เรื่องเนี้ย หนึ่งสอง สาม เลือกอย่างนี้ หนึ่งสองเอ้ย ครูเลือกอย่างนี้ที่เขาที่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่ แล้วก็หนึ่งสามสี่ครูเลือกอย่างนี้แล้วก็ สองสามสี่เนี่ยก็คือครบแล้ว ก็เหมือนโยงเส้นอย่างนี้แหละแต่เป็นอีกแบบหนึ่งค่อยๆค่อยๆเคลื่อน คือเลื่อน A B C เอาสามตัวนี้ก่อน แล้วเรายังขาดอีกตัวหนึ่งค่อยๆเคลื่อนตัว C ไม่เอาแล้วเปลี่ยนเป็น A B D นะ ดังนั้นมันเหมือนมันครบแล้ว A แล้วเปลี่ยนจากด้านหน้าเป็น B เป็นเป็น C A เป็น A C D A C D ก็ครบแล้วใช่ไหม มันเคลื่อนไม่ไปถึงท้ายไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนคนนี้ด้านหน้าจาก A ก็เป็น B เป็น B C D เนี่ยครบแล้วครับ ถ้านักเรียนเข้าใจที่ครูพูดน่ะนักเรียนจะ เลือกวิธีจัดกลุ่มได้ดีมาก เท่ากับศูนย์นี่เห็นไหมด้านหน้าเป็นลบของ จำนวนหนึ่งตัวคำตอบหนึ่งตัวมาบวกกัน มันเป็นลบแล้วก็บวกแล้วก็ลบแล้วก็บวกมันจะขึ้นลบบวกลบบวกตามเนี้ย นี่คือวิอะไรทักอย่างนะครับ A B C D A B A C A D B C D D แล้วมีสามตัวมาทำกันแล้วก็สี่ตัวมาทำกัน นี่ถ้าใครจำได้เป็น สี่เลือกหนึ่ง สี่เลือกสอง สี่เลือกสาม สี่เลือกสี่ ด้านหน้าเป็นสี่เลือกศูนย์เหมือนกัน ถ้าใครจำ two in binomial binomial ได้นะครับ ก็จะค้นพบว่าเราสามารถ เลือกตรงนี้มาสองตัวได้ได้ สองตัว เลือกตัวเดียว ได้สี่แบบเลือกทีละสองตัว ได้หกแบบ เลือกทีละ สามตัวก็ได้หกแบบ เลือกทีละสี่ตัวได้แบบเดียวนะครับ ก็ คิดว่าอยากจะจบแล้วแค่นี้แหละ